ของทะเลกัน
ย้ำเลยนะครับ ตลาดลานโพ วันนี้เราจะมาตามล่าไข่ปลาเลียวเกียวกันนะฮะไป
โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นกุ้งมังกรแบบตัว
สองกอนสองกอน
ที่มันตายแล้วนะ
สองตัว400อ่ะ
ใช่2 ตัว 400
น่าสนใจ
ดูเป็นก็มีเดินเดินอยู่เลย
นี่ตัวละ800นะ
พี่ต้าดูนี่ผมมีตังค์ผมมาเลี้ยงนี่พ่อหน่อยดิ
อ๋ออันนี้ตัวเป็น โลละ1,800
เจอแล้วนี่ไง
เราเจอนี้แล้วนะ
เป็นปลาเรียว
เราจะหาซื้อนี่นะ
เจอแล้ว ขายไงเนี่ย
แล้วเรา
ฮะ
โลละ1,400นะทุกคน
ได้เมนูมื้อเที่ยงแล้วนะครับเพื่อนๆกับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับนี่เป็นไข่ปลาเลียวเกียวนะฮะ เป็นไข่ปลาใหญ่มากนี่ครับผมรับประกันว่ากินแล้วคอเลสเตอรอลขึ้นแน่นอนราคาเนี่ยครึ่งโล700โลละ
700 บาทเนาะ
1,400 นะครับผม โอ้เป็นไงเรา
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ ตลาดลานโพเนาะ
ตลาดลานโพตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุง
รามละมุงใช่
จังหวัดชลบุรีนะฮะ
เราจะไปดูของทะเลกัน
ย้ำเลยนะครับตลาดลานโพวันนี้เราจะมาตามล่าไข่ปลาเลียวเกียวกันนะฮะไป
โอ้โห
โอ้ยดูหมึกย่าง
โอ้โหคนมากินอ่ะ
ย่างไหมครับ โอ้โห ไข่นี่ระเบิดออกมาเลยดูดิ
ไข่แท้พี่หมึกบ้านเราเลย
โอ้โห
ไม้ละ 20หรอพี่
ไม้ละ60
อ๋ออันนี้ไม้ละ 60
ถ้า 20เป็นด้านบน 60 80 100
ใหญ่แบบระเบิดแล้วอ่ะโอ้โห
แต่ว่า เราอิ่มมาจาก หาดลับแล้วเนาะเราไปเดินดูก่อน
รับ นี่แมงกะพรุนสดก็มีนี่ล้างแล้วด้วยไม่เค็มก็เขียนเลยไม่เค็ม
โอ้โห 100 บาท 100 บาท
นี่
ล
สามเบ็ดมีไหมครับ
อตเตอรี่ก็มีเนาะ
อันหมดละ
ไป กุ้งนะโอ้ยตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ของสดๆเลย แต่ให้เราไปดูของสดกันดูดิว่าเราจะเจอไหมวันนี้
กูเห็นของโปรดวิต้าด้วยอะไร
ของที่เราอยากจะเจอดูดิว่าเราจะเจอหรือเปล่า อันนี้คือไอแมงดา
โลอะไรอะปูอะ
500 แมงดา
อ๋อ500
โอ้ปูหมาเนาะ550กับ500หรอโอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ไข่ใหญ่มาเลยอ่ะ
เยอะมากเลย
นายเก๊นั่นน่ะ กลัวเลยอ่ะ หันไปหันไปเก๊ยังอยู่ไหน
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้โห
ทะเลสดๆทั้งนั้นเลย หอยนางรมก็มีนะทุกคนตัวละ40นะนี่
นี่ไซส์ใหญ่40 บาท
40 บาท
ไป ต่อไปเข้ามาตรงนี้อีก
นี่เป็นของดองนะ ของดองของดอง
พี่เอาอะไรดีจ้าหมึกไหมหมึกหอมหมึกกระด้องไหมจ้า
ของสดๆเลยโอ้โหอันนี้เป็นกุ้งมังกรแบบต
ต้าดูนี่ หอยกรหอยกร
ัวที่มันตายแล้วนะ
สองตัว400อ่ะ
ใช่2 ตัว 400
น่าสนใจ
ดูเป็นก็มีเดินเดินอยู่เลย
อันนี้ตัวละ800นะ
พี่ต้าดูนี่ผมมีตังค์หนูมาเลี้ยงนี่พ่อหน่อยดิ
อ๋ออันนี้ตัวเป็น โลละ 1,800
นี่หนูมีตังค์หนูมาเลี้ยงพ่อหน่อยโลละ 4,500
โลละ 4,500นะกั้งแก้วโอ้โหตัวใหญ่มากเลยไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
ไซส์แบบ ไซส์ใหญ่แบบ
ใหญ่มากๆเลยอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็ 4,500 เหมือนกัน โอ้ โอ้ โลละประมาณ 1,400
นู่นดูข้างในสดๆมีเพียบเลย 56 ตัวโลบอกเขา
ตัวเป็นๆนะ โลละ 1,500 อันนั้น 1,500
ธรรมดา 270
ไปกันต่อ
อ๋อรอบที่เราซื้อ300กว่ารอบนั้นเหรอ
นี่ร้านนี้ขายปลานะ โอ้กุ้งใหญ่มากเลย กุ้งลายเสือนะคะ โลละ 1,000 บาทเนาะโอ้โห
โลละ
โลละ 1,000 บาทตัวใหญ่มาก
เป็นโล
ขายเป็นโลใช่ไหมคะ โลละ 1,400 บาทตรงนี้ ตรงนี้1 ตัว 3,000นะ กุ้งมังกร1 ตัว 3,000อันนี้ตัวละ 2,200
อ๋อนี่ขายเป็นตัวเลย
ใช่ค่ะเป็นตัวเลย
จบเลยจบปัญหาตัว 2,200
อันนี้กิโลละ 4,000นะ
โล 4,000
กั้งแก้ว
นู่นกุศละกุศละ โอ
โอ้อัน้นี้ก็คือไปซาซิมิเนาะปลานี้เนาะ
รู้สึกว่ากุ้งนี้เหมือนปูอันนั้นไหมที่เรากินอ่ะ ตัวระวังจำได้ป่ะเหมือนปูที่เรากินวันนั้นอ่ะที่เมืองเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
จบไม่ต้องไปไหนแล้วต่อไป
ไป เราเดินไปกันต่อดีกว่าไปเดินไปกันต่อ
ตัวนึง
เยอะแยะไปหมดนะทุกคนอาหารซีฟู้ดเยอะแยะไปหมดเลย เยอะมาก อันนี้กุ้งนะ ร้านนี้ขายปูนะคะแกะเนื้อไข่ปลาหมึกก็มีนะ นี่ หอยเชลล์ก็มี
250เลยจ้าใหญ่ๆพี่สวย
โอ้
2 บาทก็2
กุ้งแม่น้ำ
5เลยพี่ใหญ่ๆ50นะจ๊ะ
โอ้อันนี้หอยนางรมนะ ตัวละ40จะกินกันไหม ข้างบน50ตัวใหญ่มากเลยแต่เราอิ่มมาแล้ว เราอิ่มมาแล้ว ฮะกี่โมงแล้วนะ โอ้ร้านนี้เป็นปลาแซลมอนนะ น่ากินมากเลย490 บาท ไป
อัดแน่นๆด้วยถ้าไม่ถูกมาน่ะ อัดแน่นๆเนี่ยใคร
โอ้หอยนางรมที่นี่ถูกนะ ถูก
อู้หอยเม่น
โอ้มีหอยเม่นด้วยอ่ะ
นั่นแหละที่ต้องการ
ตัวละ 100 บาทยังเป็นๆอยู่นะทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว นี่มันหอยเม่นที่เราเคยไปเสียบนี่หว่า
นี่มันยังดิ้นอยู่เลย เหมือนที่คุณไป
เสียบ
หาที่นั่น ถ้าคุณอยากจะลองก็ลองได้นะ
เออลองดู
แล้วแต่คุณเลย
หอน
จ้าเป็นได้สองตัว 700จ้า
นี่ใหญ่กว่านี่เล็กกว่า
หอยเม่น มีที่นี่
โอ้ไปขนาดนี้กันแล้วอ่ะ
ต้องถามว่าพี่เขาจะทำให้เราด้วยไหม
หรอ
อ๋อพี่เขาทำให้ด้วยเลย
เอาให้ตัว
เอาตัวหนึ่งเหรอ อ่ะลองดู วิต้าชาแนล จะสั่งค่าหนึ่งตัวนะ
พูดดิ
อันนี้คือเพชฌฆาตสั่งค่าหนึ่งตัว
สั่งข้าวหนึ่งตัว ใช่แล้ว
สั่งค่าหอยเม่นหนึ่งตัว เพื่อจะกิน
ให้เขากินเลยพี่
อูนิไข่หอยเม่น พี่เขาทำให้เราด้วยนะพี่เขาทำให้เราด้วย
ทำให้เลยอ่ะยังไงโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เออพี่เขาทำให้เราด้วย
โอ้โห
100 บาท
เดินเข้ามาได้เลยนะจากหัวตลาดเนี่ยประมาณกลางๆตลาดก็จะเจอร้านนี้เป็นเอกลักษณ์เลยเพราะว่าจะมีหอยเม่นวางอยู่
ตลาดลานโพแต่มันมีของเยอะมากนะเนาะของเยอะมาก
เออ ใช่ของเยอะนี่ดูหอยมะระ หอยมะระเป็นๆนะ
แล้วแต่วันใช่ไหมครับที่หอยเม่นมันจะมาใช่ไหมครับ
ตัวละตัว 350
แล้วแต่วันใช่ไหมครับที่หอยเม่นมันจะมา
มีทุกวันครับ
มีทุกวันนะเป็นไงอ่ะ
โอ้ร้านพี่เขามีทุกวันใครอยากกินหอยเม่นมาที่ตลาดนี้ก็ได้เนาะ
เออ ครบหมด
ตลาดลานโพ
เออ
รถหลัง
ไม่เฮียเขาสั่งไว้ว่าก่อนเที่ยงอ่ะเที่ยงอ่ะเอาไหมเขา
อันนี้หอยจอบนะตัวละ60อันนี้กั้งแก้วใหญ่
แล้วช่วงนี้ไซส์ไข่ใหญ่ไหมพี่เนี่ย
4,000 อันนี้2,000 ตัวละ 2,000นะ
ช่วงนี้ดี โอ
กุ้งมังกรเป็นๆตัวละ 2,000แหล่งที่นี่กุ้งมังกรเยอะมากเลยเนาะ
้ช่วงนี้ดี
ร้านทอดมันนะเขาสั่งไว้
บานเลยอะไร
กุ้งมังกรเยอะมากที่นี่
กุ้งมังกรเยอะจริงๆ
ของทะเลเยอะมากเลย
เอาใส่เทใส่เลย
เยอะมากๆ
ว่าพี่ใช้เยอะต้องเอาเยอะมาก
แม่มันจะเล่นที่นี่ ฟักนี่จะสาบเลยแม่
มาแล้ว
นี่ครับ
100 บาท
รอบนี้มากินที่เมืองไทย แบบเป็นๆสดๆในตลาดอะไรนะ
ลานโพ
ตลาดลานโพนะฮะ
ครั้งที่แล้วไปกินที่ไหนมาเนี่ย
ตำบลนาเกลือ
ยาจาง
ยาจางโอ้โห
ใช่รอบนี้มากินที่เมืองไทยมั่ง
อ่ะลองดูกัน
แบบนี้ไม่ถนัดเลย
ถือเลยเอาคืนให้พี่เข้าไปเลยอ่ะ ตังมาจ่ายพี่เข้าไปเลย สดเป็นๆเพิ่งสังหารไปเมื่อกี้นี่เอง กับเพชฌฆาตวิต้า
ที่ต้องคอยเรียนพัดออกนี่เนาะ
ล่าหอยเม่น บอกหน่อยครับ
อูมามิ
อูมามิ
เฮ้ยมันก็สดอยู่นะมันอร่อย
ก็สดดี
ฮะ
สดสด
มันยังเป็นๆอยู่นะ
ยังไม่สดอีกเหรอ ไม่สดจะหาอะไรยังกระเพื่อมอยู่เลยเนี่ย
มันยังไม่ตายเลยนะ มันยังดิ้นกันอยู่เลย
เออ
คุณเพิ่งสั่งฆ่า
วันนั้นไปดำกินที่แส
อร่อยอยู่
มันเมื่อกี้นี่เอง
มสาร
นี่
พวกการคุมหน่วยอยู่ก็เลยเอาเรือลงไป
อืม
เป็นไงมั่งครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
แกก็เลยบอกเต็มที่เลย ดำมุดกินอยู่งั้นอ่ะ 20-30 ตัว
อร่อย
อร่
กลับมาไข้แดก
อย อร่อย
แต่มันตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้โหคำเดียวเลยครับคำเดียวเลยครับ
ลึกประมาณ5 เมตรมั้งน้ำ
ใช่
เยอะๆคำเดียวเลยคำเดียวเลย
ช่องเขาใหญ่
อูมามิ
ถ้ามีข้าวปั้นนะ
ถ้ามีข้าวญี่ปุ่นหน่อยนึงนะครับ
มันเป็นหาดปิดไงไม่มีใครไปหาอยู่ในเขตทหารไง
เป็นไง
อืม
หอยมือเสือมีอยู่เต็มอยู่เลยอ่ะ
ครับบอกหน่อยครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
นี่มือเสือ
อร่อย
สด
เข้าใจเข้าใจ
โดนแน่
อ่ะบอกความรู้สึกหน่อยครับ
อันนี้ก็ก่อนไม่ได้นะ
มัน
อ๋อแต่มันปลดล็อกตอนนี้ไง
ไม่เหมือนที่ในร้าน มันจะมีความขมตรงคอลิ้น
ใช่ร้านนั้นน่ะร้านที่เรากินอยู่ที่อุดรน่ะ
ร้าน ทัน
ทาเคชิ
ทาเคชิใช่มันจะขม
เป็นไงบ้างมันต่างกันไหม
อันนี้มันจะหวานคอ
แล้วอันนั้นนะครับ
ขมคอ
โอ้โห
ล้างมือ
จ่ายพี่เขาเลย
เอาน้ำล้างมือให้
เจอแล้วนี่ไง
เราเจอนี้แล้วนะ
มีปลาเรียว
เราจะหาซื้อนี้นะ
เจอแล้วเจอแล้ว ขายไงเนี่ย
แล้วเรา
ฮะ
โลละ1,400นะทุกคนโลละ1,400
อ๋อ
นั่นไง 850 150ก็มี
เดี๋ยวเราเดินดูก่อน
อ๋อแบบแบ่งขายแบบแบ่งขายป่ะเดินเที่ยวดูเดินเที่ยวดู
เดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราจะมา เราเจอแล้วหนึ่งร้าน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะซื้อร้านไหน ที่นี่โลละ1,400นะ เยอะมากเลยนะทุกคนอันนี้สาหร่าย
ไม่ไหน ต่อไปอะไร ไปกินกุ้งมังกรไม่ต้องไปไก่แล้วกินตรงนี้
ไม่เป็นไรแล้วมากินที่นี่ก็ได้เนาะถูกเหมือนกันเนาะ
เออ เป็น ต้องบอกเป็นอย่าไปสนว่าตัวใหญ่อะไรก็ซื้อหลายๆตัวดิ
ถูกเหมือน ใช่ถูกเหมือน ที่เวียดนามเลยอ่ะ
เออซื้อหลายๆตัว
แล้วเราขับรถมาง่ายด้วย
นู่นดูแลเอ้ยใช่ป่าวะ
ปลาค้างเหลืองครับ
อ๋อคางเหลืองคางเหลืองคางเหลือง
โอ้โหนี่ปลาร้านขายปลานะ
ไม่มีริวกิวเหรอไข่อะ
ไม่กิ้วไม่มีครับ
มีขึ้นไหม หรอแพงไหมโลเท่าไหร่กัน ไข่
โอ้อันนี้หอยลายไซส์ใหญ่มาก
รา
โอ้โห
คาแรง
แต่ว่าเขาแช่ฟิตไว้เนาะ
อุ้ย จัมโบ้นี่อะไร
เดี๋ยวแช่ฟิตมาแล้วนะ
จัมโบ้จัมโบ้นี่ไงนี่ไงจักจั่นกีตาร์อะไร
แช่ฟิตมาแล้ว โอ้นี่ไง
เคยเห็นยังเคยเห็นยังจักจั่นจักจั่น
โอ้จักรจันทร์ใช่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 ตัวจักรจันทร์
จักจั่นจักจั่นเอ้า เวียดนามจ๋ามาอีกแล้วอ่ะ
นั่นไงอันนั้นหอย
เอ้า นั่นไงจบเลย
ไอ้นี่ไง
เวียดนามจ๋า
ที่เราไปกินกันที่เวียดนาม
ต้องต้มให้โดนอ่ะนั่นก็เวียดนามจ๋า นี่ก็เวียดนามแต่ต้มยังไงนี่ละประเด็น
โอ้แต่อันนี้เหมือนมันยังสดอยู่เนาะมันอ้าแล้วเหรอ ยังสดอยู่เป็นหอยลาย
จุดน่าจะอร่อย
จุบจุบจุบน่าจะอร่อยลูกบอกอะไร
หอยลายตัวใหญ่มากเนาะโอ้โห
ก็ยังไม่ต้องไปกรุงเทพแวะไปบ้านพ่อก่อนเลยทำกินก่อนแล้วค่อยไปต่อ
ไม่เขากรุงเทพก่อน
มื้อเที่ยงนี่ไง โอ้มันเน่าลูก
ไปดูกันต่อ
ไม่อิ่มก็บ้าแล้วลูก
อาหารทะเลที่นี่โอ้โหเยอะมากเลย
แสดงว่าของเยอะเนาะเออ
หอยนางรมก็เยอะโอ้โห
เนี่ย ไม่ต้องไปไกล
ตัวใหญ่มากเลย
จะไปทำไมสุราษฎร์เนี่ย
ตัวใหญ่เต็มๆเลยนะทุกคนนี่
เออเนี่ยดู ตัวนี้
โอ้เต็มฝามากเลยอ่ะโอ้โหนั่นน่ะ
นี่นู่นตำต้มตำนี่เลย สแหมแท้สแหมแท้
นี่เลย สมัย ปูดำใส่ส้มตำนี่สุดยอดเลย
แหมแท้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบไปได้อีกไปต่อได้อีก
มีไข่ปลาริวกิวไหมเอ่ย อ๋อนี่มีไซส์นี้
นี่ไง100เดียวก็มี ใช่ไหม
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋อไม่ใช่ดิอันนี้700
ไอ้นี่มันหอย
อันนี้ 700
อีกอันนี้เท่าไหร่หนักเท่าไหร่ครับแม่
700 700 น่าครึ่งโล
นี่มันหอยจอบนี่
อ๋อครึ่งโล
เป็นหอยจอบเหรอ
เออ
เป็นหอยจอบ
หอยจอบ
100ก็มี เม็ดเล็ก600ถุงเล็ก300
อันนี้ก็ครึ่งโลมั้งเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ฮะ ครึ่งโลเหรอ
ครึ่งโล
อ๋อไซส์ใหญ่ไซส์กลาง
โลนึงจะประมาณ1,200ถึง1,400เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อก่อน ว่าเราจะซื้อร้านไหน
มีที่ไหนก็ทำให้กินเท่าไหร่ก็ซื้อไป
หมดด้วย
โอ้กุ้งทะเลนะ อันนี้ของแท้นะทุกคนสังเกตตรงไหนไหมเรากินกันบ่อยจนรู้แล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆนะนี่ เนื้อจะแน่นมากเลยบอกจริง
อะไรนี่ไร
กุ้งทะเล
เฮ้ยอุ้ย แผลเลยเนี่ย
ใช่
แผลเลยแผลเลย
เนื้อจะแน่นมาก
เออ
ถ้าซื้อต้องซื้ออย่างนี้กินเนาะอร่อยมากกุ้ง
ปลาเก๋าปลาเก๋า เขากูบอกว่าไม่ไหวแล้วปั๊มลมก่อนปั๊มลมมาช่วยชีวิตตัวเองก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหอยนั่นอ่ะ
หอย จงดง เขาแกะมาแล้วเนาะ นี่ไงอันนี้คือแกะมาแล้ว
นี่ไงยังเป็นหอยอยู่เลย แข็งๆอยู่เลยเนี่ย เขาแกะมาแล้ว
ใช่
คล้ายๆควยเลยอ่ะ
เอาอะไรดูนี่
<laughs> ไปป่ะ โอ
ใหญ่มาก้อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยเก๋า
Parrot fish, parrot fish.
หอย
เนี่ยก็ซื้อไปจวงเนี่ย
นกแก้วนะ
สุกด้วย Where you from? Singapore. Oh, Marina Bay. Lion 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 Merlion
มาแล้ว
เน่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 
โอ้ป้าเขาขายปลานะตัวใหญ่มาก
เน่เน่diver
ที่เขามาซื้อปลา เขาเป็นคนสิงคโปร์นะ
ป้าเอาเยอะๆนะนะเนี่ย
ได้เมนูมื้อเที่ยงแล้วนะครับเพื่อนๆกับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับ นี่เป็นไข่ปลาเรียวเกียวนะฮะ เป็นไข่ปลาใหญ่มากนี่ครับผมรับประกันว่ากินแล้วคอเลสเตอรอลขึ้นแน่นอน
700 บาทเนาะ
ราคาเนี่ยครึ่งโล 700 โลละ 1,400 นะครับผมที่สำคัญเขาลอกเมือกขาวๆออกหมดแล้วนะครับ ก็ร้านนี้ผมแนะนำนะฮะจะเป็นร้านป้าเพนอาหารทะเล เดินมาสุดตลาดจะเจอเลยอยู่ตรงสามแยกพอดีนะฮะก็จะเจอเป็นพวกไข่ปลาวางอยู่นะฮะในตลาดเนี่ยมีไม่กี่ร้านหรอกที่จะมีไข่ปลานะครับ เม็ดใหญ่ อิ่มเอิบแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะจัดเมนูกันยำนะฮะยำเพราะว่าเมนูยำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเน้นๆกินไข่แบบเน้นๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมนูไข่ปลาตัวนี้เอาไปทำแล้วมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะครับอ่ะแผ่นดูของในร้านเยอะแยะเลย
ขายหอยนางรมเนาะ เป็นหอยกรอบแล้วก็นี่แหละเราซื้อร้านนี้ป้าเขาแกะไปแล้ว
ของเป็นก็มีนะเนี่ย
นี่ เยอะแยะเลยกันชงกันเชียงก็มีนี่เห็นป่ะไม่ต้องไปซื้อปูเป็นตัวกินอย่างนี้ได้เลยเอาไปทำข้าวผัดปูนะเน้นๆเน้นๆหลังตรงนู้นก็มีของเป็นนุ่นออฟไปเลยนะดูดิน่าเดินน่าจะน่าเดินมา
ปูก็มี ปูแกะ
นี่ ดูดิหอยเชลล์เป็น โอ้โห หอยเชลล์เป็นๆอ่ะ
ซาซิมิได้นั้นอ่ะ โอตะ
ดูดิกุ้งม้าลาย ดู โอ้โห
กุ้งทะเล
กุ้งทะเล ไม่ใช่มันเป็นอะไรนะสีมันเป็นอย่างนี้เลยถ้าเป็นกุ้งทะเลนะ
แต่เนื้อมันแน่นนะ
เนื้อแน่นมากและหวานนี่
ใช่แน่นมาก แน่นมากอร่อย
สุดยอดครับผม นี่ผมชอบหอยอันนี้หอยนี้แปลกดีมันพ่นน้ำดูดิดูพ่นน้ำ
ไป ที่เวียดนามก็ชอบกินมากเลยนะ
สดเป็นๆนะเนี่ยเป็นๆ60 บาทดูดิ
โอ้แต่ที่เวียดนามจะแพงนะ
ที่เวียดนามอันเนี้ยโลนึงเป็นร้อย
ใช่เป็น100 200อ่ะ
โลนึง200 กว่าบาท
เพราะว่าที่นั่นเขาชอบกินหอยกันมาก
ที่นี่60 บาท
ที่บ้านเรา 60
ไม่แพงนะครับอย่าลืมนะครับที่ตลาดลานโพนะฮะตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผมมากับช่อง Tourthaibaan ก็จะได้เห็นอะไรที่มันบ้านๆแบบนี้แหละได้แล้วเมนูมื้อเที่ยงนี้ไข่ปลาถุงเบลเลอร์เลยไป หาร้านทำกันแล้วเดี๋ยวเรามาลิ้มลองกันว่ารสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไปกันครับผม
นี่นะคะ ถ้าเรามาแล้วเนี่ย เราซื้อของที่ตลาดแล้วเรามาตรงนี้นะ เขาจะทำให้เราอยู่
โอ้จะลื่นลง
ถ้าเรานั่งทานแล้วก็มาให้เขาทำด้วยนะเขาจะคิดท่านละ50 บาท แล้วก็เมนูละ50 บาท หรือ30 บาทต่อกิโลนะ แล้วแต่เมนูนะเราให้เขาทำให้แต่เราไม่ได้นั่งทานหรอก ก็คือเราซื้อจากที่ตลาดแล้วเราก็มาที่ร้านนี้ แล้วก็ให้เขาทำให้ ให้เขาทำเมนูให้เราให้กิน เราอยากจะกินยำหรือว่าต้มยำอะไรก็แล้วแต่นะ เรามาจ้างเขาทำให้ได้ นี่ข้างในมีแอร์นะ ถ้าเราซื้ออะไรมาแล้วก็มาให้เขาทำให้แล้วก็นั่งทานอยู่ในนี้ได้เลย เป็นเหมือนที่ภูเก็ตนะทุกคน เป็นเหมือนที่หาดราไวย์แล้วก็นั่นแหละที่เราไป เป็นเหมือน ที่ภูเก็ต โอเค นี่นะคะ เป็นที่นั่งรอของร้านพี่เขานะ เดี๋ยวเรามานั่งรอกัน นี่
เขาก็ซื้อมาทำ
ลูกค้าก็จะซื้อมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะทำให้
มีทั้งลูกค้าคนไทยและชาวต่างชาตินะ
ทำเมนูให้
มันง่าย
ใช่
แล้วเป็นห้องแอร์ด้วย
ใช่เป็นห้องแอร์ดีมากเลย เป็นเหมือนที่ภูเก็ตเนาะ
เหมือนที่ราไวย์เลย
ใช่
ซื้อในตลาดแล้วก็มาทำอยู่ตรง
ก็จะเริ่มต้นกิโลหนึ่ง30 บาท แล้วก็50 บาท แล้วแต่เมนูที่เราจะทำอะไร
ใช่
อย่างนี้ลูกค้าซื้อหอยนางรมแล้วก็หอยเชลล์มา
ดูโต๊ะนู้นดินั่งกินกันแบบเต็มอิ่มอ่ะ
นี่เขาก็จะทำเป็นเมนูให้เราได้นั่งกิน
ไอ้กั้งโล 4,000 อ่ะกั้ง
มีกั้งแก้วเขาก็จะมาทอดกระเทียม
โล 4,000 อ่ะ
ก็แล้วแต่พี่เขาจะคิดนะ โอเค เราร้านไม่จะอยู่ตรงไหนใช่ไหมเราเดินมาสุดหลังตลาดเนาะ เดินมาสุดอะร้านจะอยู่หลังสุดตลาดเลย ร้านที่รับทำให้ เราก็จะเจอได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 ง
ให้ช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะ
ให้ช่อง ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับ
นี่ไงเราอยู่ที่ไหนกัน
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผมกับช่องทัวร์ไทยบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หาดรับนาเกลือนะฮะหาด
พัทยาเนาะ
รับนาเกลือพัทยานะครับผม กับเมนู หมึกสดนะฮะซาซิมินะครับผม burn ไฟ
ไม่ใช้อันนี้ burn
ตัวนี้ตัว burn ไฟนะครับ
ไฟ
กล่องนี้300 บาทเท่านั้นนะฮะสดใหม่สะอาดเหมือนกินอยู่ในทะเลเลยนะครับนี่ ติดแค่ไหนนี่เราติดกันอยู่ฮะนิดเดียวเนี่ยทะเลแล้ว วิต้าชาแนลวันนี้กินอะไรบ้างครับผมวิต้าชาแนล
ไข่เจียวกับไข่ปลาหมึกสดกับปลาหมึกสดไม่ใช่ไข่
ปลาหมึกซาซิมินะ
โอ้โห ใช้ได้ครับผมปลาหมึกที่นี่ถือว่าโอเคเลยครับสดสะอาดสดไม่พอต้องสะอาดด้วยนะครับผม
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย
เพราะว่าเมื่อกี้เชฟเนี่ยทำสะอาดมากใช้กระดาษทิชชู่นะฮะซับตัวมันเมือกของมันออกหมดเลยนะฮะนี่
อย่าถามว่าหมดไปกี่มวนต้องถามว่าหมดไปกี่แพ็ค
ปะ นี่ชิ้นโตๆนะฮะชิ้นโตๆเด้งๆอยู่เลยเนี่ยยังเด้งๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจิ้มน้ำจิ้มกัน ที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยนะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดน้ำจิ้มอร่อย เนี่ยกรอบ เด้ง สู้ลิ้น